ก็ใช่มันเป็นวันหยุด long weekend ค่ะ ก็มีโอกาสได้ไป เพราะตอนแรกก็คิดว่าช่วงนี้หน้าฝนจะไปไหนดีอะไรเงี้ยจะไปต่างประเทศก็แบบอาจจะเหนื่อยเกินไปคือเราต้องการพักผ่อนก็เลยเลือกจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่พักผ่อนอะไรเงี้ย
อันนี้ไปสวีทกันหน่อยหรือไง
ไม่อาจจะบอกว่าจริงๆอ่ะไปถึงแล้วเนี่ยเจอเพื่อนเยอะแยะมากเลยนะด้วยความบังเอิญคือ จังหวัดกระบี่มันอาจจะมีโรงแรมแบบว่าที่น่ารักน่ารักไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปก็เจอเพื่อนเยอะแยะค่ะ
อันนี้คิด plan กันนานไหมครับกว่าจะไปเริ่ม
ไม่นานค่ะไม่นานค่ะคือ คิดไม่ออกเราก็ไปเลยเพราะจริงๆมีถ่ายละครแล้วอยู่ดีละครแคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ไป
กี่วันครับที่เราได้ไป
3 วันเองค่ะ3 วัน
กินอิ่มไหม
อันนี้
ก็นอนดูซีรีส์หมดไป2 episode อะไรเงี้ยสบายชีวิตดี
คือพอไม่ค่อยได้มีเวลาว่างเลยก็
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยไม่มีเวลาว่างจริงๆแล้วตอนแรกฝนตกก็ไม่รู้นะว่าตัวเองจะไปไหนดีเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนจะไปทะเลดีหรือเปล่าแต่คิดว่า กระบี่เงี้ยต้นไม้มันเยอะอะไรเงี้ยธรรมชาติดีก็คิดว่าอย่างน้อยไปได้ไปเจอธรรมชาติฝนตกก็ยังแบบก็ยังโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้ถือว่าชาร์จพลังเต็มที่
ชาร์จพลังเต็มที่
อันนี้ไปกันเยอะไหมครับ
อันนี้หรอไม่เยอะเท่าไหร่ทริปนี้
แบบว่าคนสนิทของเราไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไปค่ะ
เออจะเปลี่ยนจากน้ำทะเลเป็นแบบว่าหวานไปเกมเป็นหวานเลยไหม
<laughs> คนเยอะแยะเลยที่ทะเลน่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีการสวีทหวานอะไรหรอกค่ะไปแล้วแบบ เป็นการที่แบบดีอ่ะเจอเพื่อนที่แบบบังเอิญเจอเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คนโฟกัสหรือจับตามองที่คู่เราอยู่แบบว่าลุ้นกันอยู่ว่าเป็นเพื่อนไปแล้ว
ยังไม่ต้องรีบลุ้นขนาดนั้นแต่ขอให้ลุ้นว่าแบบ อาจจะเป็นคู่ได้แบบว่าเป็นแฟนพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ก็ถือว่าแบบ เราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วก็ไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็ลองศึกษาดูเขาก็น่ารักดีค่ะ
จริงๆมีอะไรต้องปรับอีกไหมคะพี่ไอ
คนละจริงๆแล้วมันต้องปรับมันมีโผล่ออกมาตลอดนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ามันยังได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ฝ่ายไทยมีถามไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่มีข่าวหรือว่าตอนที่เราจะแต่งงาน
เขาคงไม่ถามนะคะเขา ก็คงรู้ว่าแบบ เขาก็อาจมีตกใจบ้างนะตอนแรกเพราะว่ามีคนไปถามว่าเฮ้ยนี่จะแต่งงานเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกฮะคืออะไรอะไรเงี้ยตกใจแค่นิดหน่อยแต่เขาก็รู้ค่ะว่าแบบมันไม่มีอะไร
หลายๆคนมองว่าพี่ไอซ์แบบว่าบาดแข็งเพราะห่วงชีวิตโสดจริงไหม
จริงๆชีวิตโสดก็ดีนะแต่ไอก็เป็นคนที่ ยังอินกับความรักนะยังเห็นคุณค่าเชื่อ believe อยู่ว่าแบบการมีคู่ยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถามว่าชีวิตโสดต้องห่วงไหมมันไม่ได้ต้องห่วงขนาดนั้นแต่ก็ enjoy กับชีวิตโสดเพราะว่าไอรู้ว่าถ้าจะมีคู่อะไรเงี้ยเราก็อยากได้คู่ที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นคู่ที่ดี ไอเป็นคนที่แบบไม่รู้สิ ก็ยังมีข้อเสียส่วนตัวนะว่าแบบขี้เกียจอ่านไลน์ขี้เกียจตอบคือเป็นคนขี้เกียจทำอะไรพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า บางทียังรักกันที่แบบ ถ้ามีอิสระเพราะว่าถ้ามีแฟนเนี่ย สมมติถ้าอ่านแล้วไม่ตอบก็คงมีสิทธิ์งอนได้เลยใช่ไหมแต่เราจะเป็นคนที่อ่านแล้วไม่ขี้เกียจตอบอะไรเงี้ย
เลือกหรือสแกนหนักขึ้นให้มันดีกว่าเดิมเพราะว่าถึงจะแบบตัดสินใจแบบว่าตกลงว่าเป็นแฟน
ไม่ ได้ต้องการให้ดีกว่านี้หรืออะไรเลยค่ะ แต่อยากรู้จักมากกว่านี้มากกว่า
ถ้าเกิดเขาตัดสินใจขอขึ้นมาจริงๆแล้วคะแบบว่าเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคไหม
โอ้ยไอบอกไปแล้วนะว่าไอเกลียดการเซอร์ไพรส์ที่สุดในโลก <laughs> คือเราคือจะบอกเลยว่าแบบอะไรก็ได้แต่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เราอะไรเงี้ยเพราะเราแบบไม่ชอบเซอร์ไพรส์แต่ ถามว่าณตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันก็ดีอยู่ก็ขอศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้ามี moment หวานหรือคุกเข่าอะไรอย่างงี้
โอ๊ย <laughs> แค่ฟังยังขนลุกเลยอะแค่ฟังแค่นี้ยังขนลุกแบบไม่ได้เป็นคนชอบ moment นั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบ ขี้เขินนะเห็นเพื่อนแล้วแบบเห็นเพื่อนก็น้ำตาไหลนะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราเราคงทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้สิไอ้ว่ามันคงเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตเนอะก็ไม่รู้หรอกว่าอันเรื่องอย่างงี้มันเป็นเรื่องที่ ผู้หญิงทุกคนคงลุ้นแหละเนอะว่าผู้ชายที่เราคบถ้าวันหนึ่งอยู่จุดที่ จะ commit แล้วแต่งงานแล้ว ทุกผู้หญิงทุกคนลงลุ้นแหละว่าผู้ชายที่เรารักเนี่ยเขาจะทำอะไรให้เรา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ แล้วแต่ผู้หญิงก็ได้แต่ อนาคตแล้วกันเนอะว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไร
แสดงว่าเราก็แอบคาดหวังอยู่เหมือนกันนิดนึง
ก็มีบ้างค่ะชีวิตผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้คิดว่าต้องเป็นเหมือนเอมมี่แบบมีหอไอเฟลพี่ชมมีหิมะตกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็แอบคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใครเชียร์พวกเราก็ลุ้นกันต่อไปเนาะ
อ่ะลุ้นต่อไปค่ะ